เราฟังมาทั้งหมดสี่ หมายถึงสี่คนด้วยกันที่ขึ้นมาบนเวทีนี้เราได้รับฟังเสียงดนตรีเพราะๆอยากจะให้ท่านได้ปรบมือให้กับ วงดนตรีที่ใช้คำว่าคอนเสิร์ตรำวงชาวบ้านสระแก้วสุพรรณค่ะปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักดนตรีด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะเสียงดนตรีที่ไพเราะค่ะและได้พบกับ นักร้องเยาวชนต้นกล้าคนต่อไปค่ะขอเชิญน้องทีค่ะ น่ารักอีกแล้วเห็นไหมคะ เด็กๆในวันนี้นะคะเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ ในการที่จะเป็นคนที่ถูกบ่มเพาะด้วยความสามารถ ความรักในความดี ความมี ที่ถือว่าเป็นความรู้ มันหาได้ยากนะคะสำหรับเด็กๆที่จะมีความตั้งใจและก็มีแนวคิดอย่างนี้นะคะเอาละ น้องทีชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าเด็กหญิงธีรนุชดวงจันดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องทีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบขวบค่ะ
สิบขวบเห็นไหมคะเด็กที่ขึ้นมาบนเวทีนี้เป็นเด็กที่อยู่ในวัยเดียวกันทั้งนั้นเลยก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความตั้งใจจริงที่จะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะอยากรู้จริงๆว่าอะไรดลใจให้หนูอยากจะเป็นคนที่ร้องเพลงไพเราะ อะไรคะ
เพราะว่าหนูก็อยากจะเป็นนักร้องค่ะ เหมือนที่คนอื่นเขาเป็น แล้วก็เห็นว่าคนอื่นเป็นนักร้องค่ะ แล้วก็ร้องเพลงเพราะค่ะ แล้วหนูก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ
โอ้โหนะคะการพูดนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นจะเห็นว่าน้องทีนี่มาจาก กรุงเทพมหานครค่ะอยู่เขตลาดพร้าววันนี้เดินทางมามาที่สุพรรณเพื่อตั้งใจจะมาขับร้องเพลงเพราะๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะเออสำหรับสิ่งที่ เออน้องทีได้รับรางวัลมานะคะได้รับรางวัลชนะเลิศและขวัญใจมหาชน ในการแข่งขัน To be Number One รุ่นจูเนียร์
ค่ะ
ของกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรคะ
อ่าร้องเพลงบ้านของแม่ค่ะ
และอะไรอีกคะ
แล้วก็บ้านพักใจค่ะ แล้วก็แฟนจ๋าค่ะ
และ ค่ะขอเชิญรับชมค่ะ
บ้านหลังนี้ที่แม่สร้างมา ด้วยความรักเมตตา ให้ลูกอาศัย อยู่กิน แม่เพียรสั่งสอนไม่เว้นทั้งศาสตร์และศิลป์ ป้องแดดฝนรั่วแผ่นดิน ทุกผู้ทำกินในถิ่นเคหา ปลูกมะลิเป็นรั้วแห่งรัก แม่ใส่ใจปกปัก ดูแลลูกทุกชีวา จากเหนืออีสานกลางใต้อยู่ร่วมชายคา บุญคุณสูงคำลำฟ้า แม่ปลูกศรัทธาด้วยความเอ็นดู งานอาชีพแม่เสริมแม่ส่งฐานะลูกจึงมั่นคง เป็นแรงส่งให้ลูกยืนสู้ นับจากวันนี้ จะขอยกย่องเชิดชู ให้โลกสดับรับรู้ แม่เป็นดังครูผู้ให้ วิชา บ้านหลังนี้แม่เป็นหลักชัย เป็นร่มโพร่มใส ให้ไออุ่นคุ้มเกล้าเกศา ถึงเรือนคลาใดแม่เป็นแรงใจรักและศรัทธา ขอทดแทนคุณแม่ล้นฟ้า สืบเจตนาชั่วนิรันดร บ้านหลังนี้แม่เป็นหลักชัย เป็นร่มโพร่มใส ให้ไออุ่นคุ้มเกล้าเกศา ถึงเรือนคลาใแม่เป็นแรงใจรักและศรัทธา ขอทดแทนคุณแม่ล้นฟ้า สืบเจตนาชั่วนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงธีรนุชดวงจันดี ไปเที่ยวบ้านของแม่กันแล้ว ตอนนี้น้องทีก็จะพาไปเที่ยวบ้านของน้องทีเหมือนกันค่ะ บ้านพักใจค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าบ้านน้องทีมีอะไร อย่าลืมไปรับชมกันเลยค่ะ หนูเปิดบ้านไว้บริการคนอกหัก ที่อาการสุดหนัก ให้มาพักรักษา ใจ จะเป็นเรือรังหรือยังนอนก็ได้ เชิญเข้ามาใส่ หนูเปิดให้พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจ ถามใครๆก็รู้ดี ด้านบริการหนูรับประกันเต็มที่ อกหักมาหลายปี แม่รู้วิธีรักษา น้ำใบบัวบก เตรียมไว้แก่ใจฟกช้ำ มีและคอยดังพอผ้าซับน้ำตา มียาแก้ปวด ให้กินให้นวดให้ทา พร้อมให้คำปรึกษา แก้ปัญหา ครบครัน ประกาศไปถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมา แล้วก็อย่ามัวรอให้นานนาน รีบมารักษาหนูรอเยียวยา ทุกท่านก่อนจะสายเกินการเชิญแวะมาบ้านพัก ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ประกาศไปหากใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมา แล้วก็อย่ามัวรอให้เนิ่นนาน รีบมารักษาหนูเราเยียวยาทุกท่านก่อนจะสายเกินการเชิญแวะมาบ้านพัก ใจ ขอบคุณค่ะ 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 บทเพลงต่อไปนะคะเป็นบทเพลงสุดท้ายจากน้องธีนะคะเป็นเพลงของบรมครูคุณปู่สุรพลสมบัติเจริญนะคะราชานักร้องลูกทุ่งคนแรกของประเทศไทยค่ะชาวจังหวัดสุพรรณบุรีไปรับชมกันเลยค่ะ ลืมหนูหรือยังคะแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมหนูหรือยัง จากไปเสียนานตั้งแต่เลิกจัดรายการให้ฟัง คงลืมหนู เสียแล้วกระมัง ลืมหรือยังหรือยังคะแฟน ลืมหนูหรือยังคะคุณ เมื่อก่อนเคยหมุนฟังคลื่นวันและคืนฟังเพลงสุขแสน หนูจัดรายการเมื่อก่อนคุณฟังครั้งอยู่ต่างแดน คุณจดหมายไปกันเนืองแน่น สมัครเป็นแฟนหนูยังไม่ลืม ลืมหนูหมดแล้วหรือคุณ ลืมพวงมาลัยหอมกลุ่นที่คุณคล้องคอหนูรอใจปลื้ม วัดสนามชัยดินแดนครั้งก่อนหนูยังไม่ลืม หนูหลั่งน้ำตาอุราแสนปลื้ม ลืมแล้วหรือภาพแห่งความหลัง ลืมหนูลงคอหรือแฟน อย่าเพิ่งลืมมิตรแสนซื่อคือหนูนี่ปราณีอีกครั้ง หนูออกรายการรีบหมุนคลื่นเถิดเปิดเครื่องรับฟัง กลับเถิดนะ กลับใจ อีกครั้ง กลับมารับฟังเหมือนเดิมเถิดคุณ ขอบคุณค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและเอ็นดูน้องธีนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตขัดจังหวะความสุขท่านสักเล็กน้อยนะครับผม ประกาศให้ทราบนะครับ ส่วนแฟนคลับที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับผม ใจเย็นๆนะครับ ได้เข้ากันทุกคนแน่นอนนะครับ คืนนี้เราเล่นกันดึกแน่นอนนะครับ เพื่อความสร้างความสุขให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับผม ท่านที่เดินทาง